ดูตัวใหญ่มากเลยอ่ะ คือแบบ
ไม่มีใครซื้ออะไรให้มันกินเลย
วันนี้เรามาสอบแสดแถวบ้านยายใช่ปะ แล้วเราก็มากินข้าวกลางวันด้วยตรงนี้ ซึ่ง อยู่ๆก็มีสวนสัตว์ เฮ้ยเอ้ยตัวนี้ <laughs> มันปีนขึ้นมาข้างบนเลย มันจะแหกคุกแล้ว แบบ so random อะทุกคนดูดิตัวนี้มันไม่ได้มัดอะไรอยู่ด้วยนะเนี่ยมันอยู่เฉยๆเลยอะ What เหยี่ยว fucking random เหยี่ยว lying around งงมาก คาปิบาร่า แล้วแบบตอนนั้นตอนแรกเราเดินผ่านที่นี่รอบนึงอะ เราก็ไม่เห็นว่า fucking raccoon
ตัวอะไรนะ
raccoon
อ๋อ
เออเออเออ โคตรเท่อะ แบบตอนแรกเราเดินผ่านไปกินข้าวใช่ไหมเราก็ไม่เห็นว่ามันมีทั้งหมดนี่ ไปดูนี้ดีกว่าวะ อุ้ยเชี่ยตกใจ
เราเลี้ยงหมูไหม
เมื่อกี้เขาเกือบชนนกตัวนี้เพราะไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงนี้ จับได้ปะ
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ย
เนี่ยครับ เพิ่งรู้ว่ามันตัวเล็กขนาดนี้แล้วเนี่ย
เมียแคทเหรอ
ดูจากในหนังนึกว่ามันจะตัวใหญ่กว่านี้แบบ3เท่าอ่ะ
เออว่ะอาจจะเป็นเมีย
นึกว่า ตัวเท่าแมวตัวเท่าหมานี่คือตัวเท่าหนู
อาจจะเมียแคทเด็กหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่มีป้ายปะ ไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลย กระต่าย
โอ้เขาขายอาหารแบบขายแพง
มีขายข้าวใช่ เออหนู หนูเหมือนเพิ่งตอนตื่นนอนเลยอ่ะดูดิขนแบบยุ่งๆอ่ะ เชี่ยมีไดโนเสาร์ด้วย บ้า ดูไดโนเสาร์
ไหน
นู่นตรงมีเสวยอ่ะ
ไหนวะ
ตรงนู้น
ตรงมี่เส
นั่นน่ะไม่เห็นได้ยังไงวะ
เฮ้ย
ไดโนเสาร์
เฮ้ยตัวจริงเหรอ
กับมีมนุษย์ถ้ำด้วย
เออจริงนะ
<laughs>
เออ
โคตรงง แต่แบบอยู่ดีๆก็มีแบบเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอ้ยหนูมาขึ้นตัวใหญ่เลยหนู
เออ
ดูตามันดิจับได้ไหม นี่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 อ้ายน่ารัก มาดูกระรอกมันอ้วนมากเลยอ่ะ
นี่คือกระรอกเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่ดูตัวนี้ดิมันนอนแหมะแบบเป็นก้อนเลยอ่ะ
นอนตัวแบนมากเลย
ลงมาข้างล่าง น่ารัก เฮ้ยมันเอาอาหารซ่อนไว้ข้างล่างอ่ะ ว้าย โคตรงงโคตรงงแบบอยู่ๆก็เจอแบบ so random อ่ะ
เออว่ะแล้วมันไม่ใช่สัตว์ธรรมดาด้วยนะมันเป็นสัตว์แบบ
มีไดโนเสาร์คอยาวด้วยดูดิ
หายากด้วย แต่ข้างบนมันเป็นชาอันเตอร์นะ
<laughs> เฮ้ย นี่คือตัวอะไรเนี่ย ป้านี่คือตัวอะไรเนี่ยมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อ้อมไปดูไหม แรคูน โอ้โหมันตัวใหญ่มากอ่ะ มันตัวใหญ่มากโอ้โห
มาถ่ายรูปมาเร็ว
มันตัวใหญ่มาก เทียบกับมือเราดูอ้า อ้าน่ากลัวมากดูหน้ามันดิ
มันโดนผูกขาไว้
หน้ามันดูดุมากเลยอ่ะ
เขาไปยืนคู่เดี๋ยวถ่ายให้
โอเคได้
มันคือนกคู่กันแหละ
บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องหน่อย